ยินดีต้อนรับ การตรวจผลการดำเนินโครงการตามที่ได้อุดหนุน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สาม โครงการ เป็นจำนวนเงิน เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท หนึ่ง โครงการพัฒนาทักษะดนตรีไทยและดุริยางค์ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ หนึ่งแสน บาท โรงเรียนสมทบ แปดร้อย บาท ในการจ้างวิทยากร นายศิวพล คงสมศักดิ์ วุฒิการศึกษา โรงเรียนนักเรียนนายสิบวงดุริยางค์ทหารบก สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และงบประมาณด้านการจัดซื้อเครื่องดนตรีไทย โรงเรียนบ้านวังตะโก จัดการเรียนการสอนดนตรีไทย ควบคู่ไปกับดนตรีสากล โดยมุ่งเน้นการปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักดนตรีไทย อนุรักษ์และสืบสานความเป็นไทย สามารถบรรเลงดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด และนำมาผสมผสานกับดนตรีสากล ดุริยางค์ การแสดงในงานเกษียณอายุราชการ กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน อาทิเช่น วันเด็ก ลอยกระทง ได้รับรางวัลโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน ได้รับงบประมาณ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท โรงเรียนสมทบ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบ บาท งบประมาณที่ใช้ไปในการดำเนินโครงการ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท งบประมาณคงเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาท ดำเนินการจ้างครูผู้สอนรายวิชาพละศึกษา นายสุรศักดิ์ กกรำ ทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงการต่างๆของโรงเรียน อาทิเช่น โครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดอ้วนลดโรค เพื่อให้นักเรียนแข็งแรงและสุขภาพดี โครงการกีฬาสีภายใน โครงการต่อต้านยาเสพติด และโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยของโรงเรียน ผลงานที่ได้รับ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำเนินการจ้างครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ นางสาวชรินทิพย์ ชูกิจมั่นคง ปฏิบัติการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมศัพท์ภาษาอังกฤษ English Weekly เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกระดับชั้น สามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้
ออกเสียงตามกันนะครับ map ลองออกเสียงตามกันอีกครั้งนะครับ map ลองสะกดตามกันนะครับ M A P map ลองลองออกเสียงตามกันอีกครั้งนะครับ M A P map แปลว่า แผนที่
กิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษ ผลงานที่ได้รับ ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม โครงการอาหารกลางวัน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท งบประมาณที่ได้ใช้ในโครงการอาหารกลางวัน สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คงเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ดำเนินการโครงการอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โดยเน้นคุณค่าทางโภชนาการให้ครบทั้งห้าหมู่ และมีประโยชน์ต่อนักเรียน โรงเรียนบ้านวังตะโก ขอขอบคุณค่ะ